นี่คือเรือนจำที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเข้าไปอยู่ในนั้นเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเรือนจำนี้หรูอย่างกับรีสอร์ทกลางทะเล มีอาหารมีน้ำดีๆ ให้นักโทษเนี่ยได้กินทุกวัน แถมไม่ต้องคอยใส่กุญแจมือเหมือนในเรือนจำทั่วไปด้วยนะจ๊ะ เดินเตร็ดเตร่กลางเกาะได้เลย แต่ต้องแลกกับการที่พวกเขาต้องยอมเป็นหนูทดลองทางวิทยาศาสตร์ให้กับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งค่ะ ที่มันอ้างว่ารัฐบาลได้ส่งมันมาทำการวิจัยสูตรพิเศษ เพื่อทำการทดลองนักโทษให้หายาตัวใหม่ เอาไว้รักษาคน ซึ่งยาที่มันเอามาทดสอบนักโทษแต่ละตัวพีคๆทั้งนั้นมีทั้งยาที่ทำให้พูดไม่หยุดพูดเยอะ ยาที่กินเข้าไปแล้วสามารถทำให้คนที่มองโลกในแง่ร้ายกลายเป็นมองโลกในแง่ดีได้เลย ยามันเลิศขนาดที่แบบว่า ถึงแม้เราจะมองปล่องควัน ควันที่มันเห็นเนี่ยจะไม่ใช่ควันสีดำแต่จะเป็นก้อนเมฆลอยปุ๋งปุ๋งออกมามองโลกในแง่ดีขั้นนั้น ส่วนยาตัวนี้พีคสุดค่ะ เพราะมันเป็นยาที่ไม่ว่าใครก็ตามจะเกลียดขี้หน้ากันแค่ไหนเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บจะตกหลุมรักกัน จะมีแรงดึงดูดเข้าหากันถึงขั้นที่แบบทนไม่ไหว อยากจะบึดจ้ำบึดกันตรงนั้นแบบไม่อายใครเลย แต่มันมียาอยู่อันหนึ่งเว้ยทุกคนที่มันน่ากลัวมากๆ มันเป็นยาที่กินเข้าไปแล้ว คนกินจะรู้สึกเจ็บปวดทรมานสุดๆ ชนิดที่แบบว่าคนธรรมดาสามารถร้องขอความตุยได้เลยทีนี้เว้ยทุกคนมันมีอยู่วันหนึ่งไอ้นักวิทยาศาสตร์ไอ้คนเนี้ยมันก็ได้ตามนักโทษผู้ชายคนหนึ่งให้เข้ามาดูการทดลอง ซึ่งมันก็คือยาที่ทำให้คนเจ็บปวดทรมานนั่นแหละ มันเอาไปฉีดให้กับนักโทษชะนีนางหนึ่งแล้วปรากฏว่ายามันแรงมาก จนยายชะนีทนไม่ไหวเอาร่างกายตัวเองไปกระแทกกับกำแพงทำให้เครื่องจ่ายยาที่อยู่ในร่างกายเนี่ยพังทำให้ตอนนี้ค่ะนักวิทยาศาสตร์คนนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมปริมาณยาให้กับชะนีคนนี้ได้อีกต่อไป กว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้จะเปิดประตูห้องเข้าถึงตัวชะนีนางนี้ได้เนี่ยชะนีนางนี้นางก็เลือกที่จะไปเฝ้ารากมะม่วงเพื่อหนีความทรมานไปแล้ว นี่มันยาอะไรกันแน่ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ Spiderhead มีพากย์ไทยด้วยค่ะใน Netflix ใครดูแล้วว่าอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกัน